สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปพบปะพูดคุยกับผู้รับผิดชอบนะคะ ในภาคส่วนต่างๆค่ะ เกี่ยวกับมาตรการการดำเนินการในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ของโรงเรียนศรีอภัยค่ะ เพราะว่าท่านผู้ปกครองหลายๆท่านนี่อาจจะยังมีความกังวลใจอยู่นะคะ ว่าทางโรงเรียนศรีอภัยของเราเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือในเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างนะคะ และตอนนี้ค่ะ มาตรการแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ คือมาตรการการป้องกันค่ะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะและตอนนี้นะคะ เราอยู่กับท่านรองนันทชัยแย้มโสภิตค่ะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและบริหารทั่วไปโรงเรียนศรีอภัยค่ะ ท่านรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะลำดับแรกนะคะ อยากจะให้ท่านรองเนี่ยได้บอกเล่าถึงมาตรการป้องกันค่ะ ที่ทางโรงเรียนศรีอภัยได้เตรียมพร้อมเอาไว้รองรับในช่วงไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นะคะ เรามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะท่านรองคะ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนะครับสำหรับโรงเรียนศรีอภัยเรานะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับในเรื่องของการรับมือกับการแพร่กระจายของเชื้อโคโรนาโควิด สิบเก้า ซึ่งจริงๆแล้วมาตรการตรงนี้นะครับเราเริ่มมาตั้งแต่มีการประกาศจากทางรัฐบาลที่บอกให้ทราบว่าเมืองไทยของเรามีการแพร่กระจายนะครับก็คือตั้งแต่ก่อนช่วงปิดเทอมครับจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเราได้มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยในหลายๆภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับช่วงเวลาที่สำคัญก็คือการสอบเข้าเรียนของลูกเรียนชั้นม หนึ่ง และก็ม สี่
ค่ะ
ในกลุ่มทั่วไปนะครับทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือในกลุ่มของอาคารสถานที่นะครับกับในเรื่องของบุคลากรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกนักเรียนเรื่องของผู้ปกครองนะครับเรื่องของบุคลากรทั้งคุณครูนักการภารโรงหรือเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะครับขอเล่าถึงการเตรียมความพร้อมในส่วนของอาคารสถานที่นะครับโรงเรียนในขณะนี้เนี่ยได้มีการดูแลรักษาความสะอาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของห้องเรียนที่จะให้ลูกนักเรียนใช้ในการทำการสอบของนักเรียนชั้นม
ค่ะ
หนึ่ง แล้วก็ม สี่ นะครับตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการเนี่ยเราจะมีการคัดกรองอย่างเข้มข้นนะครับในการทำความสะอาดในช่วง สิบห้า วันก่อนและ สิบห้า วันหลังที่จะมีการสอบ สิบห้า วันก่อนหมายความว่าก่อนที่จะมีการสอบของนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนก็ได้มีการปิดเลยนะครับใช้คำว่าปิดห้องเรียนทั้งหมดนะครับมีการทำความสะอาดห้องเรียนโดยการใช้น้ำยาฉีดนะครับแล้วก็ ห้า วันก่อนที่จะมีการสอบ หนึ่ง สัปดาห์นะครับก็จะมีการเช็ดทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับระหว่างการสอบของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับหลังจากสอบเสร็จในเวลา สิบสองนาฬิกาในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาโรงเรียนจะมีการฉีดฆ่าเชื้อแล้วก็ทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบในทุกห้องสอบนะครับก่อนที่จะมีการสอบของนักเรียนชั้นม สี่ หลังจากนักเรียนชั้นม สี่ สอบเสร็จ เราก็จะมีการทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบโดยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับและจะปิดห้องสอบทั้งหมดเป็นเวลา สิบห้า วัน
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของบุคลากรในสถานศึกษานะครับคราวนี้ในส่วนของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในส่วนของตัวลูกนักเรียนในส่วนของบุคลากรที่ดำเนินการนะครับขออนุญาตเล่าในส่วนของบุคลากรที่ดำเนินการก่อนโดยเฉพาะนักการภารโรงนะครับนักการภารโรงของเราในระยะนี้ที่มีการทำงานในเรียนปกติเนี่ย ทุกวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปโรงเรียนมีการคัดกรองทุกคนนะครับที่เข้ามาในโรงเรียนตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนนะครับมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อมีการวัดไข้นะครับและมีการติดสติ๊กเกอร์ลักษณะอย่างนี้นะครับให้ได้รู้ว่า
ค่ะ
คนที่เข้ามาในโรงเรียนถ้ามีสติ๊กเกอร์อย่างนี้ก็คือได้ผ่านการตรวจสอบคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับสองในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ลูกนักเรียนเราจะมีการตั้งจุดคัดกรองที่จากหน้าประตูโรงเรียนมาเลยนะครับจนมาเข้ามาที่โดมอาคารเก้านะครับโดยใช้หลักของ
ค่ะ
Social Distancing นะครับมีการเว้นระยะห่างอย่างน้อยๆหนึ่งเมตรนะครับและเข้ามามีจุดคัดกรองเป็นสามจุดเริ่มตั้งแต่จุดตรวจไข้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุด ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับโดยน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยของเราใช้เป็นตัวฉีดน้ำยาอัตโนมัติและจุดที่สามก็คือการติดสติ๊กเกอร์นะครับนอกจากนั้นตึกสอบทุกตึกนะครับเพื่อเราให้เห็นถึงความปลอดภัยและก็ความเอาใจใส่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสถิติของเราเนี่ยนักเรียนที่จะสอบในช่วงกลุ่มทั่วไปเนี่ยจะมีประมาณหกร้อยคนนะครับเราจะใช้ห้องสอบประมาณสามสิบห้องสอบ นะครับโดยห้องสอบหนึ่งเนี่ยจะมีนักเรียนอยู่เพียงยี่สิบคนตามประกาศของสพฐนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในหนึ่งตึกเราใช้ห้องสอบแค่เพียงหกห้อง
ค่ะ
เน้นหัวท้ายตึกเพื่อให้สะดวกต่อการเข้าไปอยู่ของลูกนักเรียนแล้วก็การเดินทางออกมานะครับฉะนั้นในแต่ละตึกเนี่ยเราจะใช้ห้องสอบเพียงหกห้องและเราใช้ห้องสอบทั้งหมดห้าตึกนะครับโดยเราได้มีการดูแลลูกนักเรียนตั้งแต่ในใบสมัครที่นักเรียนสมัครทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับทางออนไลน์นะครับในใบสอบของลูกนักเรียนเนี่ยจะมีบอกเลยว่าสอบห้องไหนตึกไหนลักษณะสีตึกเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้นักเรียนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้เส้นทางได้ถูกต้องนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กันให้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับส่วนคณะคุณครูทุกท่านที่มาทำงานเป็นกรรมการคุมสอบนะครับแล้วก็ใช้การคัดกรองเช่นเดียวกับลูกนักเรียนนะครับเพื่อให้เห็นถึงว่าโรงเรียนเราเอาใจใส่กับความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือมาตรการการป้องกันนะคะของโรงเรียนศรีอภัยในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งคาดว่าผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยได้ฟังอย่างนี้แล้วก็คงจะคลายความกังวลใจนะคะเพราะว่าทางเราเตรียมเอาไว้รัดกุมมากๆนะคะท่านรองคะและอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะที่ท่านผู้ปกครองเองก็สอบถามเข้ามากับทางโรงเรียนเป็นระยะนะคะก็คืออย่างที่ทราบกันดีค่ะท่านรองคะว่าสพทเนี่ยกำหนดให้โรงเรียนเปิดภาคเรียนพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ ผู้ปกครองหลายท่านก็มีความกังวลใจค่ะว่าเราจะดำเนินการขับเคลื่อนการศึกษาอย่างไรนะคะ ในช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ อยากจะให้ท่านรองเนี่ยได้บอกเล่าหน่อยนะคะ ว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ยได้เตรียมเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนตรงนี้อย่างไรคะท่านรอง
ครับสำหรับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับของการจัดการศึกษานะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในในช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
เรื่องของระยะห่างถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับขณะนี้เองโรงเรียนศรีอภัยเนี่ยยังไม่ได้เปิดทำการเรียนการสอนนะครับอยู่ในช่วงของการ
ค่ะ ค่ะ
ปิดภาคเรียนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยภาวะของการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยทำให้เกิดความยุ่งยากในเรื่องของการติดต่อประสานงานสำหรับคณะคุณครูนะครับเพราะว่าคณะคุณครูเองของเราก็อยู่ในหลายเขตในหลายพื้นที่ทั้งในภายในจังหวัดชุมพรเองหรือว่าภายในต่างจังหวัดในบางจังหวัดเองก็ได้มีการกักบริเวณสำหรับบุคลากรที่กลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับตรงนี้เองในโรงเรียนศรีอภัยก็ได้มีการพัฒนานะครับถือว่าเป็นเป็นการพัฒนาเรื่องแรกก็คือเรื่องการสื่อสารก่อนนะครับช่วงนี้ของเราเนี่ยจะมีการประชุมที่เรียกว่าประชุมออนไลน์นะครับเราได้มีการทดสอบนะครับทดสอบการประชุมออนไลน์นะครับจากการทดสอบเนี่ยก็
ค่ะ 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 ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณครูเราสามารถที่จะเข้ามาร่วมการประชุมออนไลน์ได้นะครับโดยใช้
ค่ะ ค่ะ
ระบบที่หน่วยงานต่างๆได้ได้นำมาใช้กันนะครับก็ได้มีการตอบรับ อย่างดีของคณะครูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในระหว่างที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ยขณะนี้นะครับ
ค่ะ
คุณครูของเราก็ได้มีการจัดวางแผนการเรียนการสอน
ค่ะ
ที่เรียกว่าการปรับพื้นฐานของนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ แล้วก็การสอนเสริมของนักเรียนชั้นม สอง ม สาม ม ห้า ม หก นะครับโดยรูปแบบออนไลน์นะครับอาจจะเป็นด้วยการบันทึกเทปนะครับหรือว่าการถ่ายทอดแบบไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
ทางผ่านทางเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับทาง ไลน์ ที่โรงเรียนเราได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับขณะนี้ของเรากำลังเตรียมความพร้อมอยู่ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วง กลางมิถุนายนนะครับที่ทางสพทให้
ค่ะ
ทุกโรงเรียนนะครับได้มีการสอนปรับพื้นฐานในชั้นม หนึ่ง ม สี่ แล้วก็สอนเสริมสำหรับนักเรียนชั้นม สอง ม สาม ม ห้า ม หก เนี่ยทางโรงเรียนเราก็จะมีความพร้อมนะครับที่จะให้ความรู้เบื้องต้นตรงนี้ให้กับลูกนักเรียนนะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันไป หลังจากที่ได้ดำเนินการตรงนี้แล้วเมื่อเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมตามประกาศสพทนะครับว่าทุกโรงเรียนในประเทศไทยจะต้องเปิดเรียนนะครับเราก็ได้มีความตระหนักแล้วก็วางแผนตรงนี้ไว้นะครับโดยโรงเรียนได้เตรียมความพร้อมเนี่ยในสองภาคส่วน
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะรองรับนะครับตามมาตรการของสพทว่าให้โรงเรียนเนี่ยได้เตรียมความพร้อมให้กับคณะคุณครูในเรื่องของการจัดหาเครื่องมือนะครับให้คุณครูได้
ค่ะ
มีเครื่องมือในการสร้างบทเรียนสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านผู้อำนวยการเองก็ได้มีการประสานงานไปยังท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นทางอบจนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ค่ะ
แล้วก็เทศบาลเมืองชุมพรนะครับ ก็ได้รับงบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับ ในการจัดทำโครงการที่จัดหาเครื่องมือตามนโยบายของสพฐตัวเนี้ยเพื่อให้คุณครูเราเนี่ยได้
ค่ะ
มีเครื่องมือในการ จัดทำบทเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการของการบันทึกเทปนะครับ จัดหาสื่อวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ที่จำเป็นในการจัดเรียนการสอนนะครับ นั่นคือหนึ่งเรื่องที่เราได้ดำเนินการ เรื่องที่สองนะครับก็เชื่อมโยงไปยังฝ่ายวิชาการ ซึ่งเดี๋ยวทางท่านรองวิชาการก็น่าจะมีข้อมูลรายละเอียดที่นำเสนอ ขอพูดกว้างๆก่อนว่าวิชาการเราเองก็ได้มีการจัดประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระ จัดประชุมคุณครูที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนปกติหรือว่าห้องเรียนพิเศษต่างๆนะครับ ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าหลังจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่มีการเปิดเรียนแล้วเนี่ยไม่ว่านักเรียนจะมาเรียนได้โดยปกติ
ค่ะ
ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ หรือว่าสถานการณ์มันยังต้องอยู่ในการดูแล โรงเรียนศรีอภัยมีความพร้อมที่จัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสอนปกติในห้องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในห้องเนี่ยถ้า ในมาตรการการเว้นระยะห่าง เราอาจจะมีการปรับไปถึงในส่วนของจำนวนลูกนักเรียนในแต่ละห้อง ลดจำนวนให้น้อยลง เพิ่มคุณครูให้มากขึ้น หรืออาจจะต้องไปถึงขั้นการสลับการสอนระหว่างมต้นมปลายนะครับ เราก็กำลังทำหลักสูตรรองรับในทุกๆเรื่องนะครับ ป้องกันเอาไว้ ส่วนที่สองการสอนออนไลน์ในกรณีที่ยังไม่สามารถให้ลูกนักเรียนมาที่โรงเรียนได้นะครับ ทางทุกกลุ่มสาระทุกกลุ่มวิชาที่เกี่ยวข้อง ก็ได้มีการจัดทำหลักสูตรสำหรับการสอนออนไลน์ ซึ่งขณะนี้เนี่ยณณปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็คือหนึ่งเราได้จัดสร้างห้องประชุม conference นะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้งการประชุมนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งการบันทึกเทปในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็จะขยายลงไปให้ทุกควบคุมในทุกกลุ่มสาระสำหรับห้องปฏิบัติการที่เรียกว่าห้องบันทึกเทป หรือว่าห้องปฏิบัติการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยสามารถมีเครื่องมือที่จะ สร้างแบบเรียนหรือว่าบทเรียนออนไลน์ที่เหมาะสมกับลูกนักเรียนในแต่ละชั้นได้อย่างครอบคลุมนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะไปยังทางสพฐเองที่เป็นต้นเรื่องในการให้แนวนโยบายในการให้วิธีการให้คำแนะนำนะครับ เรื่องต่างๆในการจัดทำหลักสูตรจัดทำการเรียนการสอน ขอบคุณไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ ท้องถิ่นท้องที่ไม่ว่าจะเป็นอบจนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร หรือเทศบาลเมืองชุมพรที่ได้สนับสนุนงบประมาณเห็นความสำคัญของการศึกษาของลูกหลานชาวชุมพรนะครับ ให้โรงเรียนได้พัฒนาในส่วนนี้ และตัวโรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้การงบประมาณที่เป็นงบ แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
โดยการตัด โครงการบางส่วนที่เราเห็นว่ายังไม่จำเป็นเร่งด่วนอย่างเช่นการพัฒนาอาคารสถานที่ในบางจุดที่คิดว่ามันน่าจะชะลอไว้ได้ก่อนเนี่ยเพื่อเอามาลงในส่วนของการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดหาสื่อสร้างการเรียนการสอนให้กับคณะคุณครูครับ
ค่ะต้องขอบคุณท่านรองนันทชัยนะคะที่ช่วยไขข้อข้องใจในเรื่องของการขับเคลื่อนมาตรการการศึกษาในช่วงสถานการณ์โรคติดต่อแบบนี้นะคะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านรองนันทชัยแย้มโสภิตค่ะรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและบริหารทั่วไปโรงเรียนศรีอภัยนะคะที่ได้มาช่วยไขข้อข้องใจค่ะเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ปกครองและบุคคลภายนอกนะคะยังคงสงสัยนะคะเกี่ยวกับมาตรการของโรงเรียนศรีอภัยของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ